รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับ สายนี้นะครับเราจะเอามาใส่ที่สาย แวน นะครับ สีส้มนะครับซึ่งเป็นตัวหลักที่มาจากตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ
แล้วก็เชื่อมมาที่ตัว
ตัว all in one นะครับหรือว่าตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราที่เอาไว้ในการตั้งค่านะครับนะครับก็ได้ทำการเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ อี Firefox Google Chrome นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ เดี๋ยวเราเข้าไปตั้งค่าตัวนั้นใหม่ครับให้มันเป็น หนึ่ง เก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวันเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่างถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ กับเรียนท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับกับ มิสเตอร์ พี เค นะครับซึ่งแต่ละวันนั้นนะครับผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับ ไอ ซี ที หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคยจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย
ครับวันนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับการรีเซ็ตค่าหรือว่าการตั้งค่ากล่องเราเตอร์ Totolink นะครับ เอ สามสิบ ซึ่งเป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องเป็นเครื่องยังไงแล้วก็วิธีการตั้งค่าตั้งค่ายังไงเซตออกมาแล้ววิธีการตั้งค่า Wi-Fi อะไรเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปเลยครับ let's go
Let's go.
ครับ ครับโอเคครับสำหรับเครื่อง เอ สามสิบ หรือว่าเครื่อง Totolink เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับยี่ห้อตรงนี้นะครับ อ่า เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ Totolink เอ สามสิบ นะครับวิธีการเซตค่านะครับวิธีการเซตค่าก็ง่ายๆนะครับก็ถ้าเราเตอร์ตัวนี้มีปัญหาหรือว่าในเรื่องของ Wi-Fi หรือว่าเราอยากตั้งค่ารหัสผ่านใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็ทำการจิ้มที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับจิ้มลงไปนะครับแล้วสังเกตตัวไฟตรงนี้นะครับจนกว่าไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับ มันจะกระพริบพร้อมกันรัวๆนะครับ ผมจิ้มผิวถูกหรือเปล่า เอาใหม่ครับ จิ้มปึ๊บ จิ้มแช่ไว้จนกว่าจะขึ้นไฟรัวๆนะครับ อ่านี่นะครับเป็นไฟกระพริบรัวแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับเสร็จแล้วก็มาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอผมก็จะใช้จอนี้นะครับ โอเคนะครับขอตัดไปที่หน้าจอแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของการรีเซ็ตก็เราจิ้มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับไฟตรงนี้ขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มัน reboot นะครับจนกว่าไฟตรงนี้จะติดทุกดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไฟ อินเทอร์เน็ตนะครับ ไฟ Wi-Fi นะครับหรือว่าตัวต่อสายแลนที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อกับคอมเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นะครับในเรื่องของการ ที่เราจะตั้งค่าในวันนี้นะครับจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับจากเราเตอร์ให้กลายเป็น Access Point นะครับ Access Point ก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อเราเตอร์หลายหลายตัวแล้วกันนะครับก็เพราะว่าสายตัวนี้นะครับเป็นสายหลักที่ผมเชื่อมต่อจากตัวเซิร์ฟเวอร์ออกมาเพื่อจะทำให้ตัวนี้เป็น Access Point นะครับ โอเคนะครับ สายนี้นะครับเราจะเอามาใส่ที่สาย WAN นะครับ สีส้มนะครับซึ่งเป็นตัวหลักที่มาจากตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือ อีกสายหนึ่งนะครับเราก็จะเอามาใส่ที่ช่อง WAN เหมือนกันนะครับแล้วก็เชื่อมมาที่ตัว ตัว All in one นะครับหรือว่าตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราที่เอาไว้ในการตั้งค่านะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปสู่ที่หน้าจอนะครับ ซึ่งหน้าจอนะครับมันก็จะบอกในส่วนของ ตัว Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูที่หน้าจอนะครับเราเตอร์นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้ทำการเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเป็น ไอ อี Firefox Google Chrome นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ ตัว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับหรือว่าเข้าไปที่ตัว เบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เข้าไปที่ ตัวนี้นะครับ ยู อาร์ แอล แล้วก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่ง หรือว่าจุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ จุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้าหน้านี้นะครับส่วนตัว username เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น admin นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น admin นะครับ ล็อกอินเข้าไป นะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาให้เราตั้งค่าในเรื่องของ Easy Setup นะครับ Easy Setup เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าแบบ บ้านๆนะครับ ไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรเลิศหรูนะครับ แต่ทีนี้นะครับในการตั้งค่านี้นะครับ ตัวมันจะมีตัว Advanced Setup ที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยเข้าไปที่ Advanced Setup ครับ เมื่อเข้ามา Advanced Setup เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Status Operation Mode Network นะครับ ไอ พี Wireless Wireless สองจุดสี่ ห้าจี นะครับ คิว โอ เอส Firewall ยู เอส บี Share แล้วก็ System นะครับ ส่วน ยู เอส บี Share ตัวนี้นะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับการแชร์ข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอส บี ที่มันสามารถเสียบใส่ด้านหลังเครื่องได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว Network นะครับ อ่า Network ครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัว Network เนี่ย มันจะมีอยู่ คำว่า LAN Setting เนี่ย ให้เรามาดูที่ว่าตอนนี้นะครับ ไอ พี address ของเรามันอยู่ที่ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ Subnet Mask เนี่ยจะเป็น สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า จุด ศูนย์ นะครับ นี่นะครับ จะบอกหมดเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ WAN Setting นะครับ WAN Setting เนี่ยนะครับ ตัว WAN Type นะครับ ก็จะเป็น P P P O P O E นะครับ O E นะครับ โทษที ส่วน username ก็จะเป็น B K นะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ให้เรามาที่ตัว Easy Setup ก่อนเนาะ อ่า Easy Setup เนี่ยให้เราเข้ามาตั้งค่าว่าไอตัวที่เราจะทำการตั้งค่าตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว อ่า static นะครับ static นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น ดี เอช พี นะครับ ตัวเป็น อ่า ดี เอช ซี พี client นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาตั้งค่าให้เป็นอ่า ตัวนี้ก็ได้ครับ Totolink นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ห้าจี นะครับ ก็จะเป็น Totolink ห้าจี ครับ ส่วนชื่อเดิมนะครับที่ผมเคยใช้ก็จะเป็น ไอ ซี ที underscore ห้าจี นะครับ Password นะครับ Password เนี่ยเราใส่เป็น เบอร์โทรแล้วกันนะ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า นะครับ นี่เป็นเบอร์ของสำนักงานนะครับ เพื่อผมจะทำการแชร์หรือว่าตั้งค่าเราเตอร์ตัวนี้นะครับให้ใช้ในส่วนของสำนักงานนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เราแยกออกมาจากส่วนหลักนะครับ อีกตัวนี้ก็คือ ไอ ซี ที underscore สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวเดิมครับรหัสผ่าน ตัวนี้ก็มาเป็น enable นะครับ ส่วนนี้นะครับในเรื่องของ enable เนี่ยมันจะมีในส่วนของ ไอ พี ที วี นะครับ ให้เรามาทำการติ๊กตัวนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะว่า I ไอ พี ที วี setting ตัวนี้นะครับ เราเป็น disable แล้วกัน นะครับ ส่วนในเรื่องของอ่า connected status ที่มันขึ้นสีแดงตัวนี้นะครับ มันบอกว่า when no connected ก็คือหมายถึงตัวนี้แบบเรายังใช้เน็ตไม่ได้เนาะ โอเคนะครับ ก็ apply ไป เมื่อ apply นะครับ มันก็จะให้เราทำการ save นะครับ ซึ่ง รหัสผ่านนะครับ เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นรหัสผ่านอะไรที่เราทำการตั้งค่าไว้นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ เมื่อรอไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เอ้ยสิบวิยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็จะทำการตั้งค่าแล้วก็เข้ามาที่ หน้าหลักนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Advanced Setup นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการตั้งค่าตัวนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการ restore หรือว่าทำการ รีหน้านี้ใหม่ reboot หน้านี้ใหม่นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราได้ทำการตั้งค่าตัว ตัวตัวลิงก์ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะมาตั้งค่าที่ตัว Network นะครับ Network ตัวนี้เราจะมาตั้งที่ LAN นะครับ LAN Setting นะครับ ทีนี้ LAN Setting เนี่ยเราจะมาตั้งค่าให้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าตัว วงวงแลนหรือว่าสายแลนที่เราได้ทำการเชื่อมต่อนั้นนะครับ มันกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โอเค นะครับ ก็ทำการ เสร็จแล้วนะครับ ตัว Domain Name เนี่ยเป็นตัวตัวลิงก์ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ WAN นะครับ WAN ไม่ต้องไปเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ไอ พี Setting ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ Static Router ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เรามาดูที่ Wireless ห้า จี ครับ ตัว Wireless ห้า จี เนี่ยนะครับ ที่เราได้ตั้งค่าตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ มันก็จะกลายเป็น ไอ ซี ที ห้า จี นะครับ แล้วก็ดูที่ตัว Enable นะครับ ตัวนี้นะครับ Limit Client นะครับของ เอ พี สามถึงหกสิบสี่ เนี่ย เราสามารถที่จะ limit ได้ว่าเครือข่ายตัวนี้เราจะให้คนเล่นได้แค่ หกสิบสี่ คนนะครับ ดาวน์โหลดเท่าไหร่ อัปโหลดเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถตั้งได้ อ่า ดาวน์โหลดผมจะเอาสัก หนึ่งร้อยแล้วกัน อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะโอเค ส่วนตัว สองจุดสี่ ก็เหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ ก็มาตั้งค่าเหมือนกัน อ่ะผมลืมตั้งค่าหรือเปล่าเมื่อกี้อ๋อใช่ อ่ะทำการ apply ก่อนนะครับ apply นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จทุกอย่างนะครับ ให้เรา apply นะครับ เพื่อจะทำการเข้าไปที่การตั้งค่าตัวใหม่ ก็จะให้ทำให้เครื่องที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้จำจำตัวที่เราได้ทำการ ตั้งค่าไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะจำตัวที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้ เสร็จแล้วมาที่ wireless สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ตั้งค่าที่ หนึ่งร้อยเหมือนกัน นะครับ ก็ apply นะครับ ซึ่งในเรื่องของการ apply เนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องประมวลผลอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็จะสามารถที่จะตั้งค่าอะไรได้ทั้งหมดนะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับที่ ต้องการที่อยากจะ เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi หรือว่าเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะครับ ก็เข้ามาตั้งค่าตามที่ผมได้ทำการพาทำครั้งแรกได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของอื่นๆนะครับ ก็ สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ก็พยายาม อย่าใช้เน็ตที่เป็นส่วนรวมนะครับ ให้ใช้เป็นเน็ตส่วนตัวแล้วมาทำการฝึกตั้งค่านะครับ ถ้าเป็นเน็ตส่วนรวมเนี่ย ถ้าเกิดท่านผู้ชมตั้งค่าไม่ได้นะ มันก็จะทำให้สุดผลเสียต่อองค์กรแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมได้มาทำการ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่มัน หลุดหลุดหรือว่า มาบ้างหลุดบ้างใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาทำการ ทีนี้เรามาดูที่ connected type นะครับ อ่าทีนี้ ตัว getting ไอ พี from ดี เอช ซี พี server เนี่ย มันก็จะให้เราขึ้นคำว่า connect ให้เราคลิก connect ครับ อ่า ทีนี้นะครับในเรื่องของการ connect เนี่ยนะครับ มันก็ได้ทำการ connect ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบดูว่าอินเทอร์เน็ตมาหรือยังนะครับ อ่าเข้าไปที่อินเทอร์เน็ต มาที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เปลี่ยนตัวเลือกอะแดปเตอร์นะครับ อ่าแล้วเรามาทูดูที่อินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดนะครับ ทีนี้เรามาดูที่รายละเอียดเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้นะครับ ไอ พี ที่เราได้รับอยู่เนี่ยเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าตัว ไอ พี ที่เราได้จากอ่าอินเทอร์เน็ตหลักนะครับ ตัวนั้นจะเป็น หนึ่งจุดสอง เอ้ย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยน ตัวนี้มันนะครับ แต่ทีนี้เท่าที่เราดูนะครับ ตอนนี้มีตัวเลขวิ่งอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คได้โดยการใช้ปุ่ม Windows R นะครับ ตามด้วย ping นะครับ ที่ผมขึ้นอยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือ pin เว้นวรรค แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด แล้วก็ขีด T นะครับ เนี่ยตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับเน็ตมันยังไม่มานะครับเน็ตยังไม่มา โอเคนะครับ เราเข้าไปตั้งค่าตัวนั้นใหม่นะครับให้มันเป็น หนึ่ง เก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย ครับ เลื่อนลงมา apply นะครับ อ่าใช้เวลา ยี่สิบ วินะครับ เสียงเอฟเฟกต์นี่ทั้งเสียงพัดลมเสียงคนกวาดใบไม้เลยนะครับก็ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าอยู่ในส่วนของสำนักงานนะครับก็มี คนทำงานหลายส่วนนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูที่ตัว โลโลโก้หรือว่าไอคอนตัวอินเทอร์เน็ตที่อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นเป็นเชื่อมต่อเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับจากที่เราได้ทำการ เปลี่ยน จาก หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมากลายเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ที่มันตรงกันกับตัวเครือข่ายหลักที่ได้ทำการติดตั้งหรือว่าเดินสายมานะครับมันก็จะใช้งานได้แล้วทีนี้เราก็ไปที่ Windows R อีกรอบแล้วก็มาปิงดูอีกรอบนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า ตัวบรรทัดคำว่า replay from แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด type byte เนี่ยสามสิบสอง time สามสิบสาม ที ที แอล เท่ากับ นะครับตัวนี้คือหมายถึงว่าอินเทอร์เน็ตมาปกติแล้วนะครับเมื่อกี้จากที่เรายังไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นข้อความอีกข้อความหนึ่งโดยทันทีนะครับ นี่นะครับก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับเราเตอร์นะครับ เอ สามสิบ หรือว่าเราเตอร์ TOTOLINK เอ สามสิบ นะครับของ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับก็สามารถดำเนินการแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับก็ขอนำมาฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.